เราก็เจอตัวแล้ว ยิงป้องโอ้ไม่ถูกแทงตายซะงั้น สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่เกมที่น่าเล่นอีกเกมนึงค่ะ ที่มีชื่อว่า DoubleWe นะคะ และเกมนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเกมหาตัวปีศาจที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆของเรานะคะ และเราจะต้องคอยระวังคนอื่นมาฆ่าเราด้วยค่ะ และนี่ก็คือรูปภาพนะคะที่เราจะต้องหาตัวเจ้าปีศาจนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ และตามจุดต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีของให้เราเก็บด้วย เฮ้ยเหมือนจะเจอใช่ป่ะใช่ป่ะยิงโป้งเลย นี่หัวแตกตายเลย ช่วยยายหน่อยนะจ๊ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ยายด้วยนะจ๊ะ ในที่สุดเราก็กำจัดได้ไปหนึ่งตัวแล้วนะคะ โอเค เราก็มาเริ่มต้นใหม่ เราก็มาดูกันว่าคนไหนนะก่อนที่เรานี่จะไปยิงหัวมันนะคะ เราก็จะต้องดูรูปให้ดีก่อนนะคะ อย่ายิงผิดเด็ดขาดนะไม่งั้นเราจะยิงหัวเพื่อนตายคาที่อ่ะ คนไหนเสื้อเขียวอุ้ยเหมือนจะเจอแล้วนะใช่ป่ะใช่ป่ะนี่มันหันหลังอยู่มันหันหลังอยู่ เอาละเจอระเบิดเข้าไปนี่เล่นของแรง <laughs> อุ้ยมันมาหลบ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  ระเบิดชวบเอาโอ้โห ล่างกระจาย โอเคตอนนี้เราก็มาหาตัวใหม่นะไม่อันนี้เป็นเกมที่เราเล่นเรื่อยๆนะคะทุกคน เราก็รู้แล้วว่าหน้าตาแบบไหนนะ ดูซิตรงนี้มีของไหม นี่อันนี้ใส่เสื้อสีเทานะ นี่เสื้อสีเทาเสื้อสีเทา วิมีของตรงนี้ค่ะเก็บก่อน ปุ๊บเก็บเรียบร้อย ได้ปืนมานะคะทุกคนเฮ้ยใช่คนนี้ปะไม่น่าใช่นะโอ้เจอแล้วค่ะทุกคนนี่ไง หลบอยู่ตรงนี้นี่เองเอาล่ะเล็งที่หัวโป๊ะเข้าไปเรียบร้อยหัวแตกตาย อันนี้เราก็มาหาต่อนะอันนี้ก็จะเสื้อสีม่วงนะทุกคนเสื้อขาดขาดหน่อยเหมือนเจอแล้วนะใช่ปะนั่นน่ะเดินหันหลังอยู่อ่ะใช่ปะใช่ปะทุกคนช่วยกันดูหน่อยน่าจะใช่นะแน่แน่แน่มีการไปหลบวิ่งหนีนะ เราเจอตัวแล้วเอาล่ะเราได้ปืนมานะทุกคนนั่นเลยที่หัวโจ๊ะเข้าไป โอ้ หัวกระจายไปดิ <laughs> อันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะเล่นมันมากเลยนะทุกคนโอ้ เราก็มาเจออีกแล้วนะนอตหลบหรอหลบหรอคุยกับเพื่อนอยู่นะ เป็นไง เราก็เล่นเรื่อยๆเลยไปยิงเรื่อยๆเลยนะทุกคนอันนี้เสื้อสีน้ำเงินนะทุกคน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนช่วยกันดูหน่อยหลบอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนนะ เราขึ้นไปข้างบนหน่อยใช่ป่ะใช่ป่ะไม่ใช่นี่มันเสื้อสีชมพู เสื้อสีน้ำเงินขาดหน่อยเหมือนคนขอทานนะคะทุกคน ดูหน่อยสิเสื้อขาดเป็นรูเหมือนหนูแท้อยู่ตรงไหนเราเจอของแล้วนะคะเอ้าเฮ้ยมีคนมาฆ่าเราเอ้ามีคนแทงเราเอ้า เรียบร้อย โอ้โห เราก็มาเล่นต่อเลยนะอันนี้เราก็มาเอาปืนก่อนนี่แม่งคนเยอะต้องระวังคนด้วยนะที่จะมาฆ่าเรานะ อันนี้คนหัวร้านนะใส่เสื้อสีเทาช่วยกันดูหน่อยหัวร้านเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงมันมาแล้วมันจะแทงเรา จะแทงเราเหรอจะแทงเราเหรอเป็นไงล่ะมองไปดิครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่งนะก็เล่นเพลินดีนะคะทุกคนเอาละเราก็ตามหาต่อเลยเสื้อสีเขียวใช่ไหม อ๋อผ้าพันคอสีเขียวนะคะแล้วก็เสื้อสีชมพูโอเค เอาล่ะแล้วเราก็ต้องคอยระวังเจ้า ที่เราตามหาเนี่ยนะคะ ฆ่าเราด้วยนะอย่าให้มันหาเราเจอก่อนนะ ตอนนี้เราจะต้องหากระเป๋าเอ้ยเจอแล้วไอ้มันมีมีดวิ่งก่อนมันมาแล้วไอ้หยุดเดี๋ยวนี้ฉันจะฆ่าแกฉันจะฆ่าแกเรื่องอะไรจะหยุดล่ะ เอาแล้วเอาแล้วอุ้ย มันเจอตัวเราก่อนนะแล้วมันมีของแล้วว่ะเราไม่มีนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ไงเราเก็บก่อนนะกระเป๋าดูซิเราจะได้อะไร ได้ปืนนะทุกคนเอาแล้วนี่มาดิมาดิปุ๊กแหม ไอ้เจ้าตัวนั้นได้มีดนะเราได้ปืน <laughs> หัวแตกเด็ เราก็มาหาต่อเลยนะอันนี้ก็ผ้าพันคอสีเขียวนะเดี๋ยวเราขอเก็บของก่อน เก็บของก่อนได้ไรโอ้ได้มีดแล้วอันนี้เราได้มีดเราต้องที่จ้วงแล้วนะที่จ้วงละ ใครฟ้า อะไร มีอะไรอย่ามองมาทางนี้เสียวเอ้ย ขอจ้วงก่อนขอจ้วงก่อนคนไหนผ้าพันคอเขียวอยู่ไหนแอบอยู่ไหนโอ้โห มันแอบนะคะทุกคน มันหรือว่ามันตามหาเราก็ไม่รู้เฮ้ยเหมือนเจอเลยแต่ทรงผมมันไม่ใช่นะทุกคน เราก็ตามหาต่อนะนี่มันแอบอยู่ตรงไหนกันโอ้โหคนโยเยเต็มไปหมดเลย แอบอยู่ตรงไหนซอกไหนของหลืบนี่ไงเจอแล้วมันหนีมันหนีมันหนี Help me help me หนีเหรอหนีเหรอเฮ้ยใครแทงตูฟ้าโอ้ไม่
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ